สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้บริหารทีมงานแล้วก็พนักงาน HomePro ทุกท่านนะคะ ดิฉันลินดาติกวีนะคะ หรือว่าจะเรียกว่า Coach Lynda ก็ได้ตาม Facebook Fanpage นะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการดูลูกค้าค่ะ การมองว่าลูกค้าเนี่ยมีความแตกต่างกัน เราแบ่งความแตกต่างของลูกค้าออกมาเป็น 4 ประเภทด้วยกันนะคะ based on อะไร การแบ่งลูกค้าตาม 4 ประเภทเนี่ยแบ่งตามความถนัดจากการรับสารจากประสาทสัมผัสของเขานะคะ หรือว่าใช้หลักการในการแบ่งคน4ประเภทนี้จากศาสตร์ที่เรียกว่า Neuro Linguistic Programming นะคะ หรือเราเรียกว่า NLP ทีนี้อย่าเพิ่งงงนะคะ NLP จริงๆ มันก็คือคำว่า Neuro แปลว่าสมอง L แปลว่า language แปลว่าภาษา แล้ว programming ก็คือการจัดรูปแบบนะคะ เพราะฉะนั้น NLP ก็คือการทำงานที่เกี่ยวกับสมอง วันนี้เราจะรู้เลยว่าบางทีเวลาเราคุยกับลูกค้าพูดเรื่องเดียวกันนะคะ แต่ว่าทำไมคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เหมือนกับคุยกันคนละเรื่อง เราพูดเรื่องขาวเหมือนกัน เอ๊ะทำไมขาวของเขากับขาวของเราคุยกันไม่จูนกันสักที แล้วเวลาที่เราคุยกับคนแล้วมันไม่ได้พูดภาษาเขาเหมือนมันเราไม่ได้คุยภาษาเดียวกันเนี่ย มันทำให้เราไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์กับเขาได้ มันเหมือนกับมีอะไรบางๆมากั้นเราอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองเข้าใจลูกค้าดูว่าคนเราเนี่ยมีความถนัดทางการรับสาร รับข้อมูลและสื่อสารข้อมูลออกมาเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ 4 ประเภท เวลาที่เราถามว่า พูดถึงทะเลแล้วคิดถึงอะไร ก็จะทำให้เราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยคิดไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยคิดเป็นภาพถูกไหมคะ คิดว่าเห็นภาพโอ้เห็นหาดทรายขาวเนอะเห็นน้ำทะเล คิดถึงน้ำทะเล คิดถึงหาดทราย คิดถึงท้องฟ้า นี่เราเรียกว่าคนประเภทวิชวลหรือว่าประเภทคิดเป็นภาพ คนอีกประเภทหนึ่งคือคนที่เวลาพูดถึงคำว่าเอ๊ะคิดถึงทะเลคิดถึงอะไรจะพูดเลยว่าคิดถึงเสียงคลื่น คิดถึงเสียงลม คิดถึงเพลงแจ๊สอะไรอย่างเงี้ย เขาจำเป็นเสียง คนประเภทนี้เป็นประเภทที่2เราเรียกว่า auditory คนประเภทที่3เราเรียกว่าเป็นประเภท K หรือ kinesthetic kinesthetic คือมีประสบการณ์ตรง อันนี้เวลาที่พูดว่าทะเลจะคิดถึงอะไร เขาจะบอกว่าทะเลเหรอ คิดถึงหาดทรายนุ่มๆคิดถึง ความรู้สึกเวลาไปยืนอยู่ตรงริมทะเลแล้วน้ำคลื่นน้ำมันสาดเข้ามา พูดถึงความรู้สึก พูดถึงประสบการณ์ตรงนี่เรียกว่า K คนสุดท้ายเราเรียกว่า AD Auditory Digital เป็นคนที่คิดอะไรที่เป็นขั้นเป็นตอนเป็นหลักการ เวลาเขาพูดคำว่าคิดถึงทะเลคิดถึงอะไร เขาจะคิดว่าไปที่ไหนดีนะ ที่ไหนช่วงนี้ไปแล้วปลอดภัย ช่วงนี้ไปแล้วไม่ปลอดภัย มีโปรช่วงไหนต้องทำอะไรบ้าง คิดเป็นหลักเป็นการ ดูมีระบบมากๆเลย เนี่ยเห็นไหมคะว่าเราพูดคร่าวๆให้เข้าใจว่าคนเราพูดสิ่งเดียวกัน แต่มันมีวิธีคิดที่หลากหลายมากเลย มันมาจากพื้นฐานความถนัดที่เขาเลือกรับข้อมูล เก็บข้อมูลและสื่อสารข้อมูลนั้นกับคนอื่นค่ะ วันนี้เราจะมีประโยชน์มากๆเลย ถ้าเกิดว่าเราได้รู้ว่าคน4ประเภทนี้ต่างกันยังไง เราจะรู้วิธีการสังเกตว่า เอ๊ะ คนคนนี้เขาเป็นประเภทไหนนะ เราจะรู้ว่าเราจะฟังอะไรนะ เวลาเขาพูด keyword สำคัญสำคัญที่บอกว่าเขาเป็นคนประเภทไหน เราจะรู้ว่าเราจะต้องสื่อสารกับเขาต้องใช้สื่ออะไร พูดจาแล้วมีอะไรอย่างอื่นอีกไหม ใช้คำพูดอะไรบ้างนะคะ อ่านภาษากายเขาได้ แล้วก็พูดจาภาษาเดียวกับเขาเนี่ยแหละค่ะสำคัญที่สุดคือการพูดจาภาษาเดียวกัน เพราะเมื่อไหร่ที่คุณพูดจาภาษาเดียวกัน ก็แสดงว่าคุณเข้าใจเขา และเขาก็จะรู้สึกว่าไว้วางใจคุณได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ